มาดูการชิงสามสี่ประเภทถ้วยขอ เทพบัลลังก์ทองร่องน้ำแดง เจอกับเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งร่องน้ำสีน้ำเงิน สำหรับเรือเทพบัลลังก์ทองนั้น เป็นพี่น้องโพบัลลังก์ บ้านโพบัลลังก์ครับท่านผู้ชม อำเภอท่าตูม ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูม โดยทีมงานของตั๋ว คุณสายรุ้ง ประกาศใสครับผู้จัดการเรือโอ้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ส่วนคู่ต่อกรอน เป็นเรือเทพนรสิงห์ หนึ่งศูนย์หนึ่งพี่น้องบรรทัดสแบงตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชม ทีมงานผู้ใหญ่เบิ้มครับผู้จัดการทีม วันนสว่างครับไม่ธรรมดาทีเดียวเอาแล้วครับท่านผู้ชมเรือเข้าทุ่นเข้าที่เรียบร้อยชิงสามสี่ ประเภทถ้วยขอครับท่านผู้ชม เทพบัลลังก์ทองเจอเทพนรสิงห์ ออก หวี
โอ้ยตกใจเหมือน
ซ่อมซื้อๆซ่อมสันนี่ร้องเพลงว่าแต่เศร้ามันที่คือเก่าบ่ทันนี่
หัวใจสิวาย ว้าย
ใจเย็น
ๆยายบัดยามสิออกกะออกมาเลยมาบอกเขาว่า
นี่ เธอถ้าเสียงเล็กขนาดนี้ไม่ต้องพูดพี่ไม่ชอบ
ได้เสียงใหญ่ก็ได้พี่เอ้ยว่ามา
เออเสียงใหญ่ๆว่ะ
โอ้ยกูกลุ้มใจ ออก
กันเฮ็ดยัง
มาแล้วจ้า
แล้วท่านผู้ชมมาดูกับชิงสามสี่ถ้วยขอครับท่านผู้ชมเทพบัลลังก์ทองอยู่ในร่องน้ำสีแดงเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบน้ำกระแตกซาเส้นเองกระจายกลายเป็นหมอกแล้วครับท่านผู้ชมดูดีๆครับคู่นี้ไม่คุยกันไม่ลงตัวแล้วครับใส่กันมาแบบเสดอเสดอแล้วหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายใส่กันมาแบบเสดอเสดอเอาเลยเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจะตาดูโอ้โหเทพบัลลังก์ทองเจอกับเทพนรสิงห์เทพต่อเทพตอนนี้น้ำตาแตกกระสาดซาแทนกุ้งหอยปุ๊บพาลูกพาหลานหลบหนีเข้ามากันดิใส่เกียร์ห้าเปิดหกสูบปิดเทอร์โบใส่กันมาจะจะน้ำแตกกระจุยกระจายเลยตอนนี้ยังกอดคอจะกอดแล้วก็จุไม่มีใครได้พี่พี่เดียวกูกินทุกทีเทพบัลลังก์ทองผมย้ำเทพบัลลังก์ทองเทพนรสิงห์เบียดจี้เบียดจี้เข้ามาใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวท่านผู้ชมเทพบัลลังก์ทองว่ายังไงเทพบัลลังก์ทองพยายามขยับแล้วพยายามขยับนิดๆแล้วว่ายังไงว่ายังไงเทพตัวนั้นเบียดจี้เทพตัวนี้เบียดจี้
<laughs>
โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วแม่จะจี้ไปถึงไหนจะจี้ไปถึงไหนจี้ยังไงฉันไม่อยู่หรอกเจ้าฉันไม่อยู่หรอกเจ้าสุดท้ายก็สุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
มาฟังผลการตัดสินครับท่านผู้ชม ประเภทชิงสามสี่ถ้วยขอครับ ระหว่างเทพบัลลังก์ทอง ร่องน้ำแดงกับเทพนรสิงห์ครับร่องน้ำสีน้ำเงินผลออกมาก็คือ เทพนรสิงห์เป็นฝ่ายชนะครับ